نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ชีวิตต้องเปลี่ยน เป็นประเด็นประโยคที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนแย่ ศาสนาสอนให้เรากำชับให้เราเปลี่ยน เอ๊ะก็ดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนทำไมล่ะเอาก็เปลี่ยนให้ดีขึ้น เอาเลวอย่างนั้น เอาดีไม่ได้เลยแล้วจะทำยังไงล่ะให้อัลลอฮ์รักเอาก็ต้องเปลี่ยน ซึ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อัลลอฮ์จะช่วยเหลือ แต่ถ้าดีอยู่แล้วเปลี่ยนไปในทางที่เลวอัลลอฮ์ก็จะลงโทษ ไม่โลกนี้ก็โลกหน้าแหละ แปลว่าชีวิตของเราเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วเราจะบริหารอย่างไรให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ข้อสำคัญก็คือ เราต้องรักตัวเอง ชอบไหมที่ตัวเองจะได้ดีในอนาคตข้างหน้า ชอบไหมที่จะมีความสุขในอนาคตข้างหน้าทุกคนชอบหมดเลยเอาเฉพาะวัดกันในโลกดุนยาเนี่ยนะพี่น้อง ที่เราเหน็ดเหนื่อยเก็บออม พยายามหางาน พิเศษทำงานอดิเรกทำเพื่อที่จะให้มีรายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หวังหวังอะไรตรงนั้นต้องการอะไรเบื้องหลังจากนั้น ต้องการที่จะมีสถานภาพแห่งชีวิตที่มันดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีสะดวกสบายมากขึ้นใช่ไหม ไอ้ที่เหนื่อยหนึ่งเนี่ยก็เพื่อที่จะอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นตอนนี้ยังลำบากยังเช่าบ้านอยู่เออพอจะมีแววแล้วตังก็มีเก็บไว้ก้อนหนึ่งแล้วหาตรงนั้นหาตรงนี้เดี๋ยวจะได้ผ่อนบ้านเดี๋ยวจะได้ซื้อที่สักนิดนึงจะได้ปลูกบ้านจะได้ซื้อรถมือสองก็ยังดี มันเพื่อที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ถ้าเรารู้แล้วว่าทำตรงเนี้ยเอออีกประมาณสัก เจ็ดแปด ปีเนี่ยได้อยู่บ้านแน่นอน ถ้าทำอย่างนี้ปั๊บเอาอีกสักสองปีได้รถคันหนึ่งแน่นอนแต่ทำอย่างนี้ปั๊บเอาได้คนนี้ตรงนั้นตรงนั้น รู้ว่ามันจะมีอะไรอะไรดีในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ทำไหมโอ้ผมว่าทำกันอย่างมากนะนอกจากคนที่มันสิ้นคิด คนมีปัญญาโฉดเขายิ่งกว่ากระบือนะครับก็ไม่คิดอะไรนะได้มาก็เมาไป บางคนคิดแค่นี้ อย่างคนที่เคยมาทำบ้านผม มาจากอีสานเย็นมาละเอาแล้วผมไม่สบายใจแล้วตอนนั้นแต่ว่าช่างมุสลิมก็หาไม่ได้เลยช่วงนั้น เย็นมาละตั้งวงกินเหล้าแล้ว มีอยู่วันเข้าไปคุยในขณะที่เขากำลัง ตอกอะไรล่ะตอก ตอกตะปูผูกเหล็กอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปเอาเอาขนมไปแล้วช่องไปไปเลี้ยงพอเลี้ยงก็นั่งคุย โอ้วันนี้ดีใจมากเอาของมาเลี้ยงหมดไม่กี่บาทแล้วพี่น้องสองสามร้อยบาททำละช่องทำไอ้ไอ้ แตงไทยเผือกกะทิซื้อน้ำแข็งไปนั่ง คุยกัน พอคุยกันแล้วนะแหมดูแล้วมีความสุขจริงๆนะดูแล้วกินเหล้ากันอะไรกัน ถามว่ากินแล้วเป็นยังไงอะไรยังไงถามไปถามมาแล้วดูแล้วเขาบอกว่าชีวิตมันมีแค่นี้แหละ อาจารย์ก็รู้ว่าพวกเราเราคงจะไม่รวยแล้วแหละ หาได้มามันก็ต้องทำให้มีความสุขให้ได้มากที่สุดพรุ่งนี้จะลำบากค่อยว่ากันอีกทีนึงเอาตรงนี้ก่อนว่าจะมีความสุขยังไงเมา รายวันเลย เงินเนี่ยนะสองวันสองสามวันไม่ได้เบิกแล้วเอาแล้วหน้างอนแล้ว นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขาสิ้นปัญญาสิ้นคิดแล้ว จะทำยังไงล่ะที่จะทำให้ชีวิตในอนาคตที่มันจะมีความสุขอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะผู้ศรัทธาเนี่ยเขาไม่ได้คิดแคบๆแค่นี้นะ เอาละพอที่จะมีสถานภาพที่ดีขึ้นแต่ต้องคิดที่จะยั่งยืนแห่งความสุข มีความสุขที่ชั่วกาลนานที่มันไม่มีวันหมดเขาต้องคิดถึงจุดนู้น จุดแห่งโลกอาคิเราะห์เราต้องคิดถึงจุดนั้น เอา เอาแค่ดุนยาเนี่ยพี่น้อง ผมว่าถ้าเราไปหาหมอนี่นะ หมอบอกว่า ชีวิตคุณนี่นะ ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ตอนนี้คุณแย่มากนะกระดูกพรุนนี่เยอะแล้ว ไขมันในเลือดนี่เยอะมากเส้นสายเนี่ยตึงไปหมดแล้วก็อะไรอะไรมันเสื่อมเสื่อมไปหมดแล้วเนี่ยสมอง เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอแล้วดูแล้วถ้าเกิดคุณไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนชีวิตของคุณเนี่ยนะอีกประมาณไม่เกินหกเดือนนี่นะภาวะล้มเหลวทางหัวใจต้องเกิดขึ้นภาวะเส้นเลือดแตกในสมองอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แล้วคุณก็อาจจะตายไปในขณะนั้นหรืออาจจะ เป็นอัมพาตแล้วก็ไม่รู้สึกตัวไปตลอดชีวิตเลยเป็นเจ้าชายเจ้าชายนิทราเนี่ยนอนไปตลอดชีวิต ถามว่าถ้าเกิดว่าคนรักตัวเองเนี่ยจะปล่อยไหมจะยอมเปลี่ยนไหม ผมว่ายอมเปลี่ยนน้อยคนที่จะพูดยอมตาย กินอย่างแหลกเหลวไม่ไม่มาระมัดระวังไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเลย ไอ้คำว่ายอมตายเนี่ยมันก็ไม่จริงหรอกถึงเวลาจะเอากินก็ไปหาหมออยู่ดีแหละ พอหมอเตือนแบบนั้นแล้วปั๊บนี่นะเราก็ต้องคิดเปลี่ยนแล้วแหละหมอบอกว่าคุณนี่ต้องเปลี่ยนในเรื่องการกิน คุณนี่ต้องเปลี่ยนในเรื่องเวลางานเนี่ยคุณจะต้องพยายามบริหารให้ได้สักแปดชั่วโมงพออย่าเกินตรงนั้นคุณต้องมีเวลาพักผ่อนนะคุณต้องมีเวลาออกกำลังกายนะคุณต้องมีวิตามินบางตัวเนี่ยกินแล้วคุณต้องพยายามให้เหงื่อมันออกอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าคุณทำอย่างนี้นะประมาณสักหกเดือนประมาณสักแปดเดือนนะ ร่างกายของคุณจะดีขึ้นอย่างมากเลย ถ้าคนรักตัวเองเนี่ยต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติเอาไว้นะครับชัดเจนในอัลกุรอานบอกว่า อินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม แท้จริงอัลลอฮ์จะจะยังไม่ทรงเปลี่ยนแปลงคนกลุ่มใดนอกจากคนเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองซะก่อน จากซูเราะห์อัรรอดอายะที่สิบเอ็ด หนึ่งหนึ่ง อัรรอดหนึ่งหนึ่งอายะที่สิบเอ็ด พี่น้องลองไปเปิดดูแล้วก็อ่านทวนไปทวนมาแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับได้เปิดเปิดภาษาไทยอ่านแล้วก็ถ้าเกิดมีคำอธิบายเนี่ยลองอ่านดูนะ พี่น้องจะรู้เลยว่าอัลลอฮ์เรียกร้องให้เราเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงตนเอง ชัยฏอนเนี่ยมันก็เรียกร้องให้เราเปลี่ยนนะ จากฮิญาบเนี่ยเอาฮิญาบที่สวยหน่อยให้มีฮิญาบ modern หน่อยจากฮิญาบเนี่ยต้องติดเครื่องประดับไปด้วยจากฮิญาบเนี่ยใส่ใส่น้ำหอมด้วย นั่นน่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวนะสายตามนุษย์อาจจะดูดีอาจจะดูหอม แต่ว่าใน ในในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของอัลลอฮ์แล้วคุณเลวมากๆที่ทำอย่างนั้น ฮิญาบอัลฮัมดุลิลละห์เคยไม่คุมฮิญาบมาคุมฮิญาบแล้วก็ต้องเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเป็นการคุมฮิญาบอย่างถูกต้องตามหลักชะรีอะห์ หลักบทบัญญัติแห่งอิสลามที่ถูกระบุเอาไว้ในหะดีษ ต้องเปลี่ยนแปลง อัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนคนกลุ่มใดหมายความว่าสถานภาพเนี่ยจะยังอยู่ในความดี ถ้าเปลี่ยนไปในทางเลวอัลลอฮ์ก็ให้ความเลวเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแต่ชีวิตเคยเลวและเปลี่ยนมาในทางที่ดีอัลลอฮ์ก็จะให้สิ่งที่เป็นความดีเนี่ย เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยเหมือนกับร่างกายเรานี่แหละถ้าย่ำแย่มาแล้วปั๊บ พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะให้ดีกระทันหันเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ก็ต้องค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีแล้วพอเตาบ้าตัวแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีบททดสอบอะไรเกิดขึ้น ว่าจะทำจริงหรือเปล่า อัลลอฮ์ก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน นี่คือคือทางที่อัลลอฮ์ได้กำหนดมาให้แก่ชีวิตของเราในโลกดุนยา เปลี่ยนไหมพี่น้อง พอมีข้อเสนอแนะหลายข้อทีเดียวอ่ะอย่าบอกกับพี่น้องสักห้าหกข้อ เปลี่ยนได้ไหมพี่น้องที่เราคุยกันวันนี้ว่าชีวิตต้องเปลี่ยน เปลี่ยนจากการไม่บริจาคมาเป็นคนบริจาคสักเดือนละหนึ่งร้อยบาทเดือนละหนึ่งร้อยบาท ทำได้ไหม อ๋อเหรออาจารย์แค่ร้อยบาททำไมจะทำไม่ได้ ไอ้พูดแบบนี้นะไปดูนะประวัติที่ผ่านมานะผ่านมาสี่สิบปีแล้วผ่านมาหกสิบปีแล้วไม่เคยบริจาคสักบาทมีถมเถไป อ้าวไม่เป็นไรไอ้ของเก่าๆไม่ขอพูดพอพูดแล้วบางทีมันแสลงใจ <laughs> ผมเองก็เหมือนกัน พอพูดถึง การปฏิบัติอากัปกิริยาที่อยู่ในอดีตก็แสลงใจเหมือนกัน เอาแล้วไม่ต้องไปพูดเอาว่าตั้งแต่นี้ไปจนกระทั่งถึงอายันของอัลลอฮ์นี่จะเปลี่ยนไปในทางไหน จากการเป็นคนที่ไม่เคยบริจาค บางคนเนี่ยเดือนละพันเนี่ยเขาบริจาคได้เลย ที่เราจัดรายการภารกิจผู้ศรัทธาเพื่อที่จะระดมความช่วยเหลือระดมการเสียสละของพี่น้องมาสู่การนำปัจจัยตรงเนี้ยไปทำในเรื่องของทีวีไปทำในเรื่องของการดะวะเรื่องการเผยแพร่ให้ความรู้ความเข้าใจกับพี่น้องเนี่ยนะพี่น้อง บางคนเนี่ยอัลโหลซาวเลโกมอาจารย์รู้เลยน้ำเสียงแบบเนี้ยเดือนที่แล้วก็โทรมา ช่วงนี้เราจัดภารกิจผู้ศรัทธาสองวันบางทีเนี่ยนะเขาอยากจะโทรเขาบริจาคพันเดียวก็จริงแต่ว่าอยากจะโทรสองวัน อยากจะได้ยินเสียงเราอยากจะได้ได้ให้เราได้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไงก็เอา วันนี้ห้าร้อยวันนี้ห้าร้อยอัลฮัมดุลิลลาห์เดือนละพันเขาให้ได้เลย แต่เราเนะขอเริ่มต้นได้ไหมว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อให้อัลลอฮ์เปลี่ยนสถานภาพของเราให้ดีขึ้นอะไรที่เปลี่ยนได้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้ ถ้ามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ต้องมีอีหม่านมากมายหรอกมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์เชื่ออัลลอฮ์เนี่ยทุกคนทำได้พอทำแล้วอีหม่านมันจะเพิ่มขึ้นมันจะเริ่มเข้มแข็งมันจะเริ่มหนักแน่นมากยิ่งขึ้นในหัวอกของเราเปลี่ยน จากการเป็นคนที่ไม่บริจาคเอามาบริจาคสักเดือนละร้อยบาทข้อที่สอง จากไม่สนใจไม่เอาใจใส่ศาสนาเลยไม่รู้จะฟังศาสนาที่ไหนเอาฟังไว้ชแนลสักวันละหนึ่งชั่วโมง หรือสักเอาสักรายการหนึ่ง เอาสักรายการหนึ่งของอาจารย์นาอีมก็ได้อัลฮัมดุลิลลาห์น่าสนใจอาจารย์ยูซุฟ อาจารย์บุคอรีอาจารย์รอซิกินเชคริดออาจารย์มูริดอาจารย์ดุลวาเฮดอาจารย์ตออุสนะครับ นั่นน่ะ ลองรู้ที่เอาสักรายการหนึ่งถึงเวลาพับฉันต้องนั่งฟังนั่งฟังเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย เอาเถอะเอาให้จริงเนี่ย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเนี่ยนะไม่เคยฟังศาสนาเลยไม่เคยเอาใจใส่ศาสนาเลยเอามาฟังสัก วันละสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีเปลี่ยน จากการที่ว้าวุ่นไม่สงบใจเลยอ่ะลองเปลี่ยนดูซิมาซิกรุลลอฮ์ ลองตั้งโปรแกรมให้แก่ชีวิตเนี่ยซิกรุลลอฮ์ฉันจะทำสักสิบห้านาที เปลี่ยนเพื่ออัลลอฮ์เปลี่ยนเพื่อตัวของเราจะได้ดีในในที่อัลลอฮ์จะกำหนดให้แก่เราในอนาคตว้าวุ่นจริงๆเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง นะครับในในรายการเนี่ยพี่น้องวันนั้นก็ชมรายการของ อะไรล่ะดอกไม้แห่งอิสลามมี พี่น้องชาวไทยคนหนึ่งโทรเข้ามาก็สวัสดีค่ะ ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนะแต่ว่าอยากจะรู้ว่าหนทางของอิสลาม ในการที่จะทำให้ใจสงบนะตอนนี้มันว้าวุ่นเหลือเกินฟุ้งซ่านต่างๆเคยนั่งสมาธิเคยไปบำเพ็ญประโยชน์เคยแต่มันก็ไม่ไม่หายฟุ้งซ่านสักทีนึง อยากจะรู้ก็เรียนหลายๆศาสนาอยากจะรู้แล้วก็บอกในแนวทางของอิสลามเป็นแบบนี้นะ อ้าวคุณไปปฏิบัติกันแล้วกัน แนวทางในการสร้างความสงบให้แก่หัวใจทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ว่า มันจะสงบได้ก็ต่อเมื่อคุณทำเพื่อพระเจ้าอย่างแท้จริง ไอ้ตรงนี้แหละ มันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้บางทีคุณทำทำไปแล้วไม่ได้ทำเพื่อพระเจ้าอย่างแท้จริงใจมันก็ไม่สงบ ก็ขอให้เอาละคุณยังไม่ใช่มุสลิมไม่เป็นไรคุณมีสิทธิ์ทำอะไรเพื่ออัลลอฮ์ ลองทำโดยที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงขอต่อพระองค์รำลึกถึงพระองค์อย่างแท้จริงนี่คือแนวทางที่อิสลามบอกว่าหัวใจมันจะสงบ อ้าว หันมาดูพวกเราเราใจไม่สงบใจฟุ้งซ่านอ่ะลองเปลี่ยนสิ เปลี่ยนมาการรำลึกถึงอัลลอฮ์ทำให้ใจสงบ จากการไม่เคยขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยเนี่ยนะหันมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆสิเพราะคนไม่ขอดุอานี่นะครับท่านนบีว่ามัลลัมยัสอัลิลลาฮ์ยักฎบฮู ใครที่ ไม่ได้เคยขอดุอาต่ออัลลอฮ์ไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ผมว่าเนี่ยถึงแม้ว่าขอน้อยๆเนี่ยก็อัลลอฮ์โกรธ เพราะอัลลอฮ์ใช้ขอมากๆขอทุกอย่างขอจนกระทั่งผมพูดหลายครั้งนะขอจนกระทั่งเชือกผูกรองเท้าขาดเนี่ยต้องนึกขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ขอให้มากๆอ้าวเราเคยไม่ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยหันมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์สิ เปลี่ยนเปลี่ยน ลองดูซิขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแล้วทำให้มันจริงๆไม่ซิกรุลลอฮ์เลยก็หันมาซิกรุลลอฮ์ซะ นะครับ ไม่เคยตะฮัจญุดเลยเนี่ยเอาหันเปลี่ยนตัวเองซิเปลี่ยนมาสักเดือนละครั้งตะฮัจญุด หรือสองเดือนครั้งก็ได้เริ่มเปลี่ยนซะไม่เคยบวชสุนัตเลยเอาเคยมาเดือนละวันเดือนละวันเดือนบวชสุนัต ลองหันมาทำการเปลี่ยนแปลงดูซิห้าหกประการตรงนี้พี่น้องผมว่าทุกคนทำได้ ทำได้ถ้าหากว่าต้องการทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงจากไม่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 มีเลยดูอาก็ไม่มีบริจาคนะครับแล้วก็ซิกรุลลอฮ์ตะฮัจญุดบวชสุนัตไม่มีไม่มีเลยนะไอ้คำว่าไม่ไม่ไม่เลยลองหันมา มีมีมีสักนานๆครั้งก็ยังดีแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยน พอเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ ได้โปรดให้วิถีชีวิตของข้าพระองค์ดีขึ้นด้วยเถอะ ยาอัลลอฮ์ข้าพระองค์ต้องการให้สถานภาพของชีวิตดีขึ้นยาอัลลอฮ์ก็ค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยน ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์รักแล้วอัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราเนี่ยให้ดีขึ้น ข้อสำคัญต้องถามตัวเองว่า เราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในชีวิตของเรา ผมเองก็ต้องถามพี่น้องเป็นการบ้านนะครับว่าพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่ออัลลอฮ์ เปลี่ยนแปลงเพื่ออัลลอฮ์เปลี่ยนอะไรบ้าง ลองเขียนมาสิแต่ละเดือนเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ถ้าเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นวิถีชีวิตของเขาจะดีขึ้น วิถีชีวิตของเราจะดีขึ้นด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.